ก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะวันนี้ตูนก็จะมาอัปเดตนะครับผมใช้คำว่าสารรูปก็แล้วกันนะครับผมจากการที่2-3 วันนี้นี่กินแต่ขนมอย่างเดียวเลยนะครับเพียงเพื่อต้องการนะฮะที่จะให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าถ้าตูนกินแหลกเหลวเละเทะเหมือนกันนะครับผมมันก็จะอ้วนอย่างนี้ฮะดูครับซิกแพคตูนหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นี่คือพยายามเก่งเต็มที่มันก็ขึ้นเป็นแบนๆนะครับผมไปหมดแล้วนะครับผมซิกแพคไม่เหลือแล้วนะดูจากด้านข้างครับ เฮ้ยมันไปไหนมันไปไหนหายไปไหนหมดแล้วนะฮะทีนี้มาอัปเดตนะฮะให้ดูนะครับเห็นพี่ตูนถ่ายรูปตาชั่งมาให้ดูนี่คือเมคหรือเปล่านะครับเดี๋ยวทีนี้มาดูนะฮะถ่ายให้เห็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ฮะ ปั๊บ ทั้งหมดกี่กิโลเอ่ย น้ำหนักประมาณนี้นะฮะ ประมาณ93กิโลนะครับผมคือปัดแบบหลวมๆแบบนี้เลยทำไมตูนถึงทำแบบนี้ครับผมเพราะว่าต้องการให้ทุกท่านเห็นว่าไม่ใช่ว่าตูนเป็นคนระบบเผาผลาญดีนะครับตูนเผาผลาญดีกว่าคนอื่นแน่นอนเพราะว่าตูนมีมวลกล้ามเนื้อเยอะกว่านะครับแต่ว่าตูนกินแบบโจรปล้นเลยนะฮะที่ผ่านมานะครับผมไปงานบวชไปนั่นนี่มานะครับผมเพื่อจะให้เห็นว่าเนี่ยฮะเส้นเลือดท้องหายหมดแล้วคือเส้นเลือดมันมาจากอันนี้นะครับผมไขมันบางๆนะตอนนี้ท้องนี่คือแบบเห็นไหมฮะด้านข้าง เอวตอนนี้น่าจะขึ้นมาประมาณ2นิ้วได้แล้วมั้งครับนี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าตูนลดไขมันแบบเร่งด่วนนะฮะภายในระยะเวลาสั้นๆนะครับผมโดยที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะๆนะฮะแล้วมันจะเผาไขมันเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองได้ไวขนาดไหนนะครับผมอันนี้ทำเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเพื่อให้ทุกๆท่านได้เข้าใจนะครับว่ากล้ามเนื้อคือยาอายุวัฒนะนะครับผมกล้ามเนื้อคือสิ่งที่ทำให้เราเผาผลาญได้ดีที่สุดนะครับผมก็เดี๋ยวคอยติดตามดูซีรีส์การผจญภัยของตูนนะฮะว่าแต่ละวันตูนจะทำอะไรบ้างแล้วก็ออกกำลังกายยังไงกินยังไงในระยะเวลาที่ตูนอึดอัดมากๆเลยฮะตอนนี้คือเนี่ยครับ แน่นฮะแล้วก็รู้สึกแบบฝ่าเท้านะครับ ฝ่าเท้าเริ่มจะหนักๆแล้วนะฮะเหมือนกับว่าน้ำหนักมันเยอะขึ้นนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าตูนจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองได้ขนาดไหนนะครับผมนี่นะฮะทำเพื่อให้เห็นเลยว่าคนมันหุ่นดีอ่ะถ้ามันกินเละเทะหุ่นมันก็พังได้เหมือนกันแต่มันสามารถกู้หุ่นตัวเองกลับมาได้ไม่ยากครับผมเพราะว่ามีมวลกล้ามเนื้อคอยติดตามด้วยนะครับเจอกันนะครับ